และตอนนี้ได้เวลาที่เราจะนำคนฟังที่ฟังอยู่เข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะสำหรับข่าวที่น่าสนใจในเช้าวันนี้สุภาวดีก็เลือกข้อมูลที่น่าจะได้ประโยชน์ให้กับคนฟังหลายๆกลุ่มด้วยกันนะคะส่วนจะเป็นกลุ่มไหนติดตาม Indie Society เช้าวันนี้ค่ะ
อินดี้โซไซตี้เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกอันนี้เป็นข่าวดีสำหรับน้องๆนะคะแล้วก็รวมถึงคนที่ตั้งใจจะเรียนต่อนะคะกระทรวงอว.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้มีการปลดล็อกกฎระเบียบการใช้ทุนรัฐบาลเปิดโอกาสให้นักเรียนที่เรียนต่อในระดับปริญญาโทเอกต่างประเทศสามารถนำผลงานวิจัยไปต่อยอดในทางธุรกิจโดยเฉพาะสตาร์ทอัพแทนการกลับมาทำงานใช้ทุนในหน่วยงานรัฐเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการไทยและถือเป็นการผลักดันการเติบโตของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงในประเทศนะคะสำหรับการทำแบบนี้จะช่วยส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงแล้วยังสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์พัฒนาบุคลากรรองรับการลงทุนอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ มาถึงข่าวที่2อันนี้เป็นข่าวดีสำหรับ พี่ๆนะคะข้าราชการที่เกษียณอายุราชการไปแล้วตั้งแต่ปีนู้นปีนี้ <laughs> หรือจะเป็นปีที่จะถึงนี้ค่ะเมื่อการรถไฟแห่งประเทศไทยมอบสิทธิพิเศษลดค่าโดยสาร 50% นะคะกับผู้โดยสารที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปตั้งแต่วันนี้ 1 มิถุนายนไปจนถึง 30 กันยายน 2568 จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้นะคะเพียงแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหลักฐานแสดงอายุว่าคุณอายุครบ 60 ปีรับสิทธิ์เดินทางโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยครึ่งราคาทันทีทั้งขบวนรถธรรมดาและรถชั้น 3 โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยสนับสนุนการเดินทางอย่างเท่าเทียมเดินทางปลอดภัยอุ่นใจทั่วไทยค่ะใครจะแพลนไปเที่ยวไหนเดินทางไปกับการรถไฟแห่งประเทศไทยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพค่ะ เราจะปิดท้ายข้อมูลข่าวสารด้วยอีกหนึ่งข่าวซึ่งเป็นข่าวสำคัญมากๆจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหาดใหญ่ผู้ที่เป็น คนที่ไม่ธรรมดา <laughs> ที่ไม่ธรรมดาและก็ผิดกฎหมายนะคะ ขโมยใช้ไฟฟ้าซ้ำหลายครั้ง ตอนนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหาดใหญ่บอกว่าจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งจับปรับสูงสุด 3 เท่า และที่สำคัญนะคะ จะต้องติดคุกด้วย ใครที่รู้ตัวว่าเป็นตีนขโมยนะคะ อย่าทำแบบนี้เด็ดขาด เพราะมีความผิดตามกฎหมายจับแล้วก็ปรับสูงสุด 3 เท่าแน่นอนค่ะ และนี่เป็นข่าวสารที่หยิบมานำเสนอในเช้าวันทำงานวันนี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถนนกว้าง 20 เมตร เหลือ 3 หลังสุดท้าย มีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
ร่วมสนับสนุนอินดี้โซไซตี้โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทอง โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี ร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบแห่งสายน้ำจากคลองวง บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ เหลือเพียง 3 หลังสุดท้าย รับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Listen live on indie.onair.1. 107.75 FM. The Radio Professional.
สนใจลงโฆษณาในรายการโทร 074 243 444 081 957 6644